สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็ปังๆนะคะ อะไรนะคะ กาแฟ ที พี ที พี ที พี Coffee เนาะก็ ที พี สกินอะไรอะไรนี่แหละ <laughs> แต่ว่าส้มคือมีหน้าที่ จัดรำเรียงสินค้าเนาะก็มาเจอมนุษย์ป้าๆนอนพากันมรณภาพนะคะ
โอ้ยพูดไม่เป็นหน่อย
เนาะก็ เอฟซี เขาฝาก เอฟ ซี นะแต่
อ่ะ
เขาอุดหนุนของสินค้าของพี่แตน
อืม
เออไอแต่มันขาย แล้วทีนี้เขาก็เลยบอกว่า อยากมาถวายพระท่านผู้หลวง ก็เลยเดี๋ยวมาฝากไม่ออก
นายนรินทร์
อืม
เขาจะรู้ไหมไม่ออก
มีมีกาแฟแล้วก็กาแฟแล้วก็โกโก้ แล้วก็สบู่
อันนี้บอกกาแฟ
ทำไมมีไม่มีเงินด้วยล่ะบุญ
ฮะปัจจัยเดี๋ยววันหลัง อันนี้กาแฟอุ้ยเห็นหน้าคนนอนแล้วเหมือนขึ้นอืด
ว้าว นึกว่าแต่ซองปัจจัย
โอ้เอามาทำไม
อันนี้กาแฟนะยาย ลูกไอกาแฟ ที พี คอฟ Coffee อันนี้อันนี้ ที พี โกโก้
กาแฟปรุงสำเร็จ
เอาข้าวหลามเนี่ย
เออ
โกโก้อืม
โกโก้กับกาแฟ
กินคู่กันไหมหรือว่าจะกินอะไร
แล้วแต่พระอาจารย์อยากดีตอนไหน
กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผง
อยากดิ
เอออาจารย์กินได้ไหม แล้วก็มีสบู่นะ
ไม่ออกมา
จากไอ ไอ
คน
นายนรินทร์
ติดตามอันบ่บ่บาบาอัน
<laughs> จากไอ
หลายมาใหม่
นาแต่นายนรินทร์หลาโพ แล้วก็คนมาส่งทำบุญก็คือ เจ๊ส้มโอคนสวยก็ให้พระอาจารย์อวยพรให้ค้าขายร่ำรวยหน่อยนะ
จ้า
อวยให้ใครอวยให้คน
อวยพรให้ร่ำรวยมีเงินมีทองใช้
คน รับฝาก
แล้วก
ทุกภพทุกชาติไป
็เนี่ยนะคะ เออโอ้โหตาย <laughs> เนี่ยแหละค่ะก็แม่ออกจากสายภูหลวงนะคะ สายคือเป็นวัดป่าที่
แม่ออกคืออะไร
สำนักสงฆ์
เออ
คะแม่ออก
ไม่อยากจะคุยกับแบบมนุษย์ป้าๆเลย
แม่ออกน่ะใครเหรอแม่ออกน่ะแม่ออกคืออะไร
สนใจผักหวานหรือไข่มดแดงก็ทางนี้นะคะ อันนั้นก็ผ้าถุง โอ้ยเห็นหน้าสภาพแบบชาวบ้าน
ขึ้นอืด
อืม
ไม่ขึ้นอืด
ก็สัง
เนี่ย อันนี้ก็เคยเป็นมะเร็งนะคะ เคยเป็นมะเร็งเนาะ
ใครจะไปจะอ่อนล่ะไปว่าให้
ไม่ไม่
โอ
เขาฟัง
ตอนนั้นก็คือพี่บันทาเมื่อวานเนี้ย
้
แต่นี่พี่เขาก็หายดีแล้วนะคะ
เอาไม่ได้เที่ยวไปหาหมอยังไม่ได้หายคักเด้ออยากอยากช่วยค่ารถค่าอะไรก็
เนี่ย เหรอ ไม่ไม่ถามเฉยๆ
ได้นะ
ถามเฉยๆว่าเนี่ย แกก็เป็นมะเร็งระยะไหน
และระยะที่สองถึงสาม
โอ้ของแกที่สองที่สามแต่ของพี่บันทาน่ะ ระยะแรก เอ้ยหน้าก็เยอะค่อยเป็นมะเร็ง
ใคร
ใช่
ใครคือ
ฉันจะ
อันนี้ก็ละ
วันทา
ได้ตาย
ตายนี่
เหรอ
ไวๆแล้วฉันจะได้ไปเล่น
ใครคือวันทาเหรอ
ไอ้ทาไง
ดูสิท้องเธอนะไม่เป็น
ทำไมอะซิปก็ดูดินี่
ไม่เป็นมะได้ไงน่ะโอ้
โอ้ ย
ดูซิปนี่
รู้อยู่ เออมันรับไม่ได้อะนะ
นี่นะคะยาย เนี่ยเนาะก็ฝากไปให้
เพื่อนเมื่อวานในกระเพาะทิ้ง
บ่เฮอไปผ้าบ่เฮอไปผ้า
พระอาจารย์ ทาอะไรอะ
ผ้าของอ้อ
นมมันก็แจ้งมันแซ่บขี้ไร
อันนี้ยังสีเหี่ยวเหี่ยวแน่แล้ว
เป็นมะเร็งมาเกือบสิบปีแล้ว
เมืองแล้ว
ฮะเป็นมะเร็งสิบปี ปอ
ไม่ตายได้ไง
เป็นผ่านมาสิบปีแล้ว ใช้ชีวิตกับปกติ
ปอเห็นว่าเป็นมะเร็งสิบปีแล้วดีเนาะเรายังรอดเรามีไปเผาถ่านก่อนเนาะ
นี่เกิดอะไรจะไป
กูจะไป
โอ้ย
ผมจะไป
อีนายนี่จะไปนี่
เสียใจแล้วไปอยู่นำคนเว้า
เฮ้ยเมื่อวานนี่แหละอันแกงผักหวานเจ้านั่นเอาไปที่เขาบักแต่เขาอันนี้ตายแล้วค่อยละแกกินอยู่หันละ เออและเจ้าหน้าที่โทรมาพอตอนแรกมาหาตายเผื่อค่อยเบา
ยามจะเก่งยังโทรมาหากันนะกันมีรับกัน
มี มาพันมาไอ้เผือมาตกเบ็ด
ข้าวก็มีโทรมาอีกกันแกงเขาอีกก็ได้คะแนนในเงิน
มีหัวคำเงินหมดแล้วเนาะ
หาย
แล้วว่าเงินเขาโอนหัวพันหมดแล้ว
หายกันมีเล็กเธอเนาะ
น่าเบื่อค่ะพวกนี้เนี่ยเห็นไหมหน่อไม้นะทำไงยาย
อ่ะปีหน้า
ปีนี้นะใครพอมีมั่งหน่อไม้นะสองโล
ได้ปฏิมา
กันเร็วไปทั้งไม่เร็วแต่เธอมันไปหามาขายเธอกันนี้
ใครบ้างยาย หน่อไม้ไม่ใช่หน่อไม้สดหน่อไม้อัดเราอะ
เอามันไหนโอเค
ก็เหลือ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอัพ
มีแล้วก็เราไว้แกงข้าวแห้ง
ขายให้มันเนี่ย
โอ้ยเอาของค่อยก็ได้นี่เป็นเดี๋ยว
มี
ขายเขาค่อยสักสองโล
มันไม่ได้ก็เดี๋ยวไปแกงงานเขาเราบ้านเขาตั้งเหินนี้มันไม่ได้เหลือ
ขายให้มันลดลละร้อยเศร้าเนาะก็
เห็นเห็นแล้วร้อยสาม
หลาย เอ้ผมก็เราว่ามีเหินอะกันนะซื้อตู้เย็นไว้เอาไว้แกงข้าวแห้งว่านเขานี้
ขายมันใส่ถุงละร้อยเศร้า
ร้อยสาวจะเอาไปกินโลด
เนาะ
ถ้าปีหน้าบอเอฟซีแต่ปีหน้าถ้าสารหาขาย
อันปีหน้าก็ขึ้นราคาอีได้อีนายห้านี่นะ
เยอะ
กิโล
กิโลละสี่สิบเหมือนเดิม
อัน ปี ปีหน้าปีหน้าจะอาร์ต
ห้าสิบเนาะปีหน้าเนี่ยห้าสิบ
โอ้ย เอาไว้ขายเองสิ เออน้ำผึ้งนี่นะคะท่านใดสนใจน้ำผึ้งนะคะเป็นน้ำผึ้งแท้เดือนห้านะคะหลบหลบ
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่พึ่งหลวงนะ
ถ้าซื้อจากนาก็สี่ร้อยห้าสิบถ้าซื้อจากติ้นก็สี่ร้อยถ้วน
เนี่ยค่ะน้ำผึ้งแท้ท่านใดสนใจทักได้เลยนะคะเนาะ คือราคาเดี๋ยวส้มจะสอบถามแม่ค้าก่อนนะคะว่าราคาเท่าไหร่แต่ว่าพูดถึง
สำหรับเอฟซี ห้าร้อย
<laughs> แต่พูดถึงอันนี้คือน้ำส้มเดือนไอ้น้ำส้มแท้น้ำส้มมาจากป่านะไม่ใช่น้ำส้มเอ้ยน้ำผึ้งแท้นะคะไม่ใช่น้ำผึ้งเทียมนะน้ำผึ้งไม่ใช่ผึ้งที่ว่าผึ้งเลี้ยง
น้ำผึ้ง น้ำผึ้ง ผึ้งผึ้งหลวงผึ้งหลวง
ผึ้งมาจากผึ้งป่าของเราแท้ๆค่ะ
ไป
ไปให้ไปไปแมงดันหกกันอยู่ทัน
ดันนะเขาไม่เอา
ฮะ
แมงดัน
ดัน
เอามาทำไมแมงด้าน
เอามา
อันคนไทยพูดนะแมงด้านนั่นแหละคือผึ้ง
แมงดันนั่นแหละคือผึ้งคนไทยเขาน่ะ
ใช่เหรอ
ใช่
ใครบอกคนไทยเขาก็เรียกแมงด้านก็คือแมงด้านใด
ไม่ใช่แมงดันผึ้ง
โอ้เขาก็เรียกว่าผึ้งใด
เออผึ้งแมงด้านน่ะ
เออแมงดันนั่นน่ะผึ้ง แต่ไม่ใช่ผึ้ง
ฮะ
ผึ้งเขาเลี้ยงผึ้งนะเขาเลี้ยงแมงด้าน
หลวง เขาเลี้ยงแมงดันกับบิม ไม่ใช่ผึ้งหลวงแบบนี้เด้อของในเมือง
เข้าไปดูในช่องค่อยนะว่าคอมเมนต์เขาจะตอบแบบไหนผึ้งกับแมง แมงด้าน
แมงดันคนไทยบ้าบ่รู้แมงดัน ตั้งแต่เกิดมายังไม่ได้ยินนะแมงดันนะ
แมง
กันจะดูส่งมาเด้มันมา
ได้ยินแต่บ้านเฮานี่นะ
แมงด้าน แมงด้านมันไม่ได้เหมือนผึ้งได้ยาย
แมงดันกับผึ้งนะมันคนละอันอยู่แต่เขาเรียกผึ้งหมด
มีลูกอย่าส่งลูกอย่าส่งหลานมาเรียนที่บ้านกกตูมนะคะเออ
มันมีแมงดัน
แมงแมงด้านนะคนไทยเขาเรียกว่าอะไรวะ
ผึ้ง
ผึ้ง
มันใช่เหรอ
ใช
ใช่
่ มีเห็นบ่แถวของร่องแถวไห้แถวสวนประมาณ
หมดบ้านนี่สอง
อืม
นั้นน่ะโอ้เขาเลี้ยง
ถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ใช่ดูทรงมันหมอ
เพิ่ง
อ่ะ F เอฟ ซี ทั้งหลายแหล่น่ะช่วยดูหน่อยนะคะ นั่นไงน่ะ
โอ้
สภาพน่ะ
ยเคยได้ก็เป็นแค่นั้น
เหลืออยู่แปดนาทีโอเคค่ะ
เออส
เดี๋ยวซื้อน้ำก่อนแล้วกลับ
สภาพของส้มส้มโอน่ะ
ดูดิหมันไส้พวกสัมภเวสี
ถ้าถ้าไม่คิดว่าบ้าก็คิดว่ากางเกงน่ะสงสารกางเกงหน่อยนะคะ
เดี๋ยวเพิ่ง เดี๋ยว ชง
ไปค่ะ เดี๋ยวส้มก็พากลับบ้านนะคะ ก็ฝาก ฝากแม่คำแม่คูณเขาขึ้นไปให้พระท่านแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือรอรถไปก่อน อืม ชีวิตยังมีคุณค่า เราไม่อยากไปเสี่ยงกับรถพ่วงค่ะ นี่ เดี๋ยวกลับไปก็คือจะไลฟ์สดขายของค่ะ อือหือรถพ่วงไอ้รถพ่วงขนมันค่ะ โอ้ยแดดโคตรร้อนเลยพี่น้อง โอเคค่ะ คลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขออนุญาตขับรถก่อนเนาะ